สวัสดีครับ พบกับช่อง Today is Friday อีกแล้วนะครับ ก็ตามที่บอกทุกๆคนไว้ว่าเดี๋ยวเราจะพามา Home tour หลังจากที่เราทำบ้านไปได้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าชั้นหนึ่งนะเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงค่อยๆตาม พวกเราเข้าไปดูด้วยนะครับ ไปเลย ครับก็เมื่อเข้ามาในบ้านนะครับ ก็จะเจอกับโซนที่เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะก็สำหรับโซนนี้นะครับ ก็ทำไปค่อนข้างเยอะพอสมควรสำหรับโซนแรกนะครับ ก็จะเป็นโซนที่เหมือนเป็นห้องรับแขกหลังจากที่เข้าประตูบ้านมานะครับ ก็จะมีเรื่องของเอ่อเป็นตัวทีวี cabinet นะครับ เป็นชั้นวางทีวี ก็จะเป็นลักษณะเป็นหวายอย่างนี้นะครับ เปิดได้เปิดปิดได้สองฝั่งนะอันนี้พูดถึงฟังก์ชันของมันนะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีลิ้นชักนะครับสองอันสามารถที่จะเก็บ ของอะไรต่างๆได้นะ แล้วก็มีของตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ จากแจกัน เดี๋ยวตัวร้านเนี่ยผมจะขึ้น ชื่อร้านหรือว่า contact จะเป็น ไอ จี หรือว่า Facebook เอาไว้ให้นะครับ ส่วนชั้นด้านบนนี้ก็จะเป็นชั้นซึ่งเราสั่งทำ นะเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆ จะเป็นชั้นที่เราสั่งทำพร้อมกับตัวเฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วก็มีของตกแต่ง เล็กๆน้อยๆเป็นพวกงานไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นดอกไม้ประดิษฐ์ อ่านี่ของอีเกียนะครับ ดอกไม้น่าจะเคยเห็นกันแล้วอ่านะครับ ต่อมาโซฟานะครับ โซฟานี่เป็นโซฟารูปตัว L นะครับ อ่าเราได้มาจากร้าน เอส เค Home นะครับ ก็ น่าจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างนะครับ เป็นโซฟาที่เราสองคนเรียกกันเล่นๆว่าโซฟาอินฟลูเอนเซอร์เพราะว่า นะก็มีอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านนะครับ เลือกใช้โซฟาของของร้านนี้นะ ก็จริงๆเราไม่ได้เลือกตาม อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าตามท่านอื่นหรอก แต่ว่าเราเลือกตามคุณภาพนะแล้วก็เรื่องของ เนื้องานอะไรต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นโซฟาตัว L ผ้านี่ทำจาก จะเป็นผ้าพัสยานะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ไม่ใช่ผ้ากันน้ำนะครับ แล้วก็ หมายถึงว่าถ้าน้ำหยดไปเนี่ยเราก็ต้องรีบเช็ด ไม่อย่างนั้นก็เดี๋ยวมันจะซึมลงไปข้างล่างได้นะครับ สีตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบออกครีมครีมนิดนึงนะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าตอนไปสั่งรหัสมันจะชื่อสีวีดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ ลองไปดูกันได้นะ เรื่องของโซฟานี้ต้องให้ความสำคัญหน่อยนะครับ เพราะว่า โซฟาจริงๆมันก็มีหลายราคานะครับ มีตั้งแต่ราคาหลักพันไปจนถึงหลักหมื่น แต่ว่า อยากจะฝากทุกคนว่าจริงๆเราก็ใช้เวลาอยู่กับโซฟาเยอะนะครับเกือบทั้งหมดทั้งบ้านนี้น่าจะใช้ชิ้นนี้บ่อยที่สุดเพราะฉะนั้นก็ให้ความสำคัญกับโซฟานิดนึงในในการเลือกอะไรต่างๆเรื่องของวัสดุจะเป็นตัวผ้าหรือว่าตัวเนื้อข้างในนะครับก็พยายามดูตัวฟองน้ำตัว สปริงอะไรต่างๆตัวโครงสร้างที่มัน ดูแล้วมันสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานหลายปีนะครับเพราะว่าน่าจะอยู่กับเราไปอีกเป็นสิบ สิบปีนะครับสำหรับม่านนะครับเป็นเซ็ต ผ้าม่านของทั้งหลังก็จะเป็นเจ้าเดียวกันทั้งหมดนะครับ เราได้ของร้าน Sky Home นะก็เดี๋ยวขึ้น Facebook ไว้ให้ดูเหมือนกันนะครับก็ จะมีประมาณสักหลายจุดเหมือนกันนะสองชั้นนะครับแต่ว่าเราทำร้านเดียวกันหมดเลยนะครับก็จะเป็นม่านที่เป็นลักษณะม่าน ตาไก่อย่างเงี้ยนะครับใช้ใช้มือ รูดปิดเปิดจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วก็มีมูลี่นะครับก็สามารถที่จะรูดปรับแสงขึ้นลงได้ตามปกติ สำหรับ สีนะครับสีบ้านเราก็มีการทาสีบ้านภายในใหม่ทั้งหมดเลยนะมีเรื่องของ สีซึ่งเป็นเราใช้เป็น ที โอ เอ นะครับ แล้วก็รหัสสีเนี่ยแปดสี่สี่สี่นะครับก็มันจะออกสีขาวนวลๆนะครับมีสีเหลืองผสมด้วยคือ เป็นโทนสีขาวที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นโทนสีขาวที่เป็นสีขาว warm ๆนิดนึงนะครับนะประมาณนั้นก็จะให้ feel แบบ homey homey หน่อยๆก็พื้นนี่เราใช้เป็นพื้น เอส พี ซี นะครับเป็น เหมือนส่วนผสมของหินนะครับหินกับ พลาสติกนะครับจะไม่มีส่วนผสมของไม้เลยนะครับแต่ว่า ความแข็งแรงก็อาจจะทนกว่าพื้นแบบลามิเนตแบบเดิมๆที่เราอาจจะคุ้นเคยกันนะครับลามิเนตนี่อาจจะไม่ค่อยทนน้ำเท่าไหร่เพราะว่ามันมีส่วนผสมของของไม้จริงอยู่ด้วยแล้วก็ ถ้าเป็นพื้นลักษณะนี้ก็คือไม่มีส่วนผสมของไม้เลยนะครับอาจจะทนเรื่องของน้ำ เช็ดกวาดเช็ดถูได้เต็มที่เลยแล้วก็ หมดปัญหาเรื่องของปลวกด้วยนะครับเราก็ใช้ เอส พี ซี ทางบ้านชั้นหนึ่งนี่เราใช้ของ Real Wood นะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะ ก็เป็นบริษัทที่ ทำเรื่องของพื้นไม้แล้วก็มีเรื่องของประตูอะไรต่างๆด้วยอันนี้เป็นสีถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสี light oak นะครับก็ลองลองไปดูกันได้เหมือนกันนะฮะ ราคาก็คิดเป็นต่อตารางเมตรอ่าโซนนี้ก็จะเป็นโซน dining นะครับก็จะเป็นโต๊ะขนาดสี่คนถ้านั่งแบบพอดีพอดีนะครับก็จะได้ประมาณสี่คน นะฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบมีพนักพิงแล้วก็ที่วางแขนฝั่งนี้ก็จะเป็น สไตล์ม้านั่งนะครับสมัยโรงเรียนอนุบาลนะโต๊ะนี้เป็นโต๊ะไม้สักนะครับเป็นไม้สัก จากจังหวัดแพร่นะได้มาจาก ไอ จี นะครับชื่อร้านชื่อว่าร้าน วูดแพร่นะครับวูด ดอท แพร่เดี๋ยวจะขึ้น ลิงก์เอาไว้ให้ก็ ถ้าใครสนใจตามไปสั่งกันได้นะครับเป็นโต๊ะไม้สัก แท้ๆเลยนะครับ แข็งแรงทนทานอันนี้เราก็ก็ลองนั่งมากันสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ทั้งเซตนี้ก็ราคาไม่แพงมากด้วยนะครับอ่ะอันนี้เบาะรองนั่งเพิ่งได้มาหมาดๆเลยนะนะจากอีเกียอีกแล้วนะครับ ก็ไปลองสั่งกันได้นะครับ ตัวทีวี cabinet ครับ โต๊ะชุดนี้จะเป็นร้านเดียวกันนะครับร้านวุฒแพร่ ก็สีก็มีให้เลือกหลายสีนะครับ ถ้าใครลองเข้าไปดูในร้านก็จะเห็นว่ามันจะมีงานหลายๆสีมาก อันนี้สีนี้จะเป็นสีที่เรียกว่าสีสักนะครับ สักอ่อนนะครับ สักอ่อน มันจะมีสักอ่อน สักแก่ มีสีขาว สีดำ สีโอ๊ก อะไรกัดสี หรือว่าเป็นสีธรรมชาติก็มีนะครับ ก็ลอง เข้าไปดูได้ใน ไอ จี ของร้านนะครับ งานดีเกือบ ทุกอย่างเลยนะครับ ทุกอย่างเลยดีกว่านะครับต่อเนื่องมาจากโซน dining นะครับ ก็จะเป็นโซนที่เป็นบาร์นะครับ ซึ่งด้วยพื้นที่จริงๆมันก็ค่อนข้างจำกัดนะครับ โซนบ้านมันจะเป็นลักษณะเหมือนตัว L นะ เพราะฉะนั้นเองก็ก็เลย ความชอบส่วนตัวนะครับ นั่นคือผมมาชอบบาร์นะครับ เอาไว้ดื่ม กาแฟดื่มอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของบาร์ตัวนี้ แต่ว่าจะพยายามทำให้มันไม่ได้ความยาวมากนะครับ แล้วก็ตัวบาร์ความกว้างก็จะอยู่ที่สักประมาณสักสี่สิบห้าเซนได้นะครับ เพื่อให้ยังมีพื้นที่ นะช่องทางตรงนี้ในการเดินไป พื้นที่ถัดไปนะครับ ไปโซนครัวแล้วก็ไปโซนหลังบ้านได้ นะสำหรับบาร์ก็จะเป็นบาร์ซ่อนไฟไปด้วยนะครับนะ ก็เป็น feel คาเฟ่นิดๆนะครับ ซึ่งก็อารมณ์อะไรประมาณนั้นนะฮะ มีโคมไฟสองดวง อันนี้จะเป็นงาน เขาเรียกว่า ทำจากไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับนะ เป็นร้าน built-in นะครับ ซึ่ง บาร์ตัวนี้นะครับ กับชั้นนะครับ ด้านหลังนี้นะ เราได้มาจากร้านเดียวกันนะครับ เป็นร้านรับ built-in ภายในที่ชื่อว่า U Design นะครับ เราจะขึ้นลิงก์ Facebook ไว้ให้เหมือนกัน ก็ลองเข้าไปสอบถามได้นะครับ อันนี้กลางคืนก็จะนะให้อารมณ์ แบบ เป็นบาร์จริงๆอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert รูปภาพตอนกลางคืนไว้ให้ว่าแบบถ้าเป็น สภาพแสงตอนกลางคืนเนี่ยมันจะออกมาประมาณไหนนะครับ เก้าอี้นี้ก็เป็นเก้าอี้บาร์นะครับ ก็ได้มาจากร้านเดียวกันนะ ร้านบูธแพร่นะครับ ลองไปดูได้ตัวละประมาณสัก สามพันกว่าบาทนะ สามพันห้าร้อย ประมาณนั้นนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาสองตัวนะ เป็นงานไม้สักเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีสักเข้มนะครับนะ สักเข้มก็เป็นงานหวายๆนิดนึงนะ สไตล์แบบ minimal minimal เกาหลีหน่อย ช่วงนี้ก็กำลังฮิตนะ ก็ นั่งได้จริงนะ นะ นั่งได้จริงนะครับ ก็นั่ง ชิลนั่งดื่มกาแฟอะไรต่างๆไปที่มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ ที่น่าจะ เอาไว้ ชิลๆในวันหยุด หรือว่าวันที่ไม่ได้ออกไปข้างนอก ได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อกันที่มุมถัดไป ก็จะเป็นมุมที่เรา built-in เหมือนกันนะครับ จะเป็นตู้ ซึ่ง เราสองคนก็คุยกันว่าจริงๆของก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็น่าจะมีตู้ อะไรสักอย่างหนึ่งที่มาเก็บของโดยที่แบบเป็นลักษณะของซ่อนของนะครับ ไม่ให้ไม่ให้เห็นของข้างใน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรกบ้านมาก ก็เลยได้เป็นตู้เป็นลักษณะสองชั้นนะครับ เป็นตู้บนกับกับตู้ล่างนะก็จะเปิดนะเก็บของได้นะครับ มีหลายช่องเลยนะฮะ สามารถที่จะเก็บของได้ทั้งข้างบนและก็ข้างล่าง แล้วก็เราเลือกที่จะ ซ่อนเป็นไฟเอาไว้นะไฟ แอล อี ดี เอาไว้เล็กๆนะครับ มุมนี้ นะแล้วก็ สำหรับมุมนี้นะครับ ก็จะเป็นมุมโปรดของผมนั่นแหละนะเป็นมุมกาแฟนะครับ ซึ่งเราก็ได้เนสเปรสโซ่นะครับ เป็นเครื่องชงกาแฟ แบบแคปซูลนะฮะก็จะมีแคปซูล นะหลากหลายสีเลยนะครับ ที่เอามาเตรียมไว้ตรงนี้นะ แล้วก็มีชุดแก้วจานช้อนอะไรต่างๆ ก็พยายามจัดให้เป็นมุมแบบเล็กๆน่ารักน่ารักนั่นแหละนะครับนะก็ ทุกเช้าก็จะ ลงมาดื่มกาแฟนะครับ ชงกาแฟเสร็จก็เดินไปนั่งที่บาร์อะไรต่างๆนะก็เป็นอะไรที่เป็นชิลๆนะช่วงวันหยุดหรือว่าวันที่ อยู่บ้านไม่ได้ไปทำงานอ่าแล้วก็อันนี้เป็นทางเข้าห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับ ก็ได้ตู้กุญแจนะครับ เป็นตู้กุญแจไม้นะของจริงนะครับ มาจากพานาออบเจกต์นะเราก็มาใช้เก็บกุญแจกุญแจบ้านกุญแจรถอะไรต่างๆนะมีกรอบรูปสวยๆนะแล้วก็อันนี้ของพานาออบเจกต์เหมือนกันนะครับนะเป็นงานไม้เป็นป้ายห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งนะไม่มีอะไร สำหรับชั้นล่างนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกทุกคนไปแล้วว่าห้องน้ำบ้านเราทุกห้องนะครับชั้นล่างหนึ่งห้องชั้นบนสามห้องเนี่ยจะมีฟังก์ชันสามารถที่จะอาบน้ำได้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะชั้นบนสองห้อง <laughs> นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นห้องครัวแล้วเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ว่าห้องครัวเรายังไม่ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่นะครับ อ่าสำหรับโซนห้องครัวก็ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับอ่าเราทำแค่เป็นตัว เตาแก๊สนะครับ แล้วก็จริงๆมันเป็นต้องฝังนะ แต่วันนี้มันก็สามารถที่จะลอยๆอยู่ใช้งานได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวเป็น ที่ดูดควันนะครับ พร้อมกับมีไฟอะไรต่างๆ ซึ่งก็ได้เป็นเซ็ตคู่กันมานะ ราคาโปรโมชั่นนะครับแล้วก็มี ตู้เย็นนะครับ แล้วถัดไปโซนซักล้าง อันนี้เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ จริงๆก็ตั้งใจไว้ว่าน่าจะ built-in นั่นแหละนะครับ built-in เป็นชั้น ครอบตัวตัวเครื่องซักผ้าเอาไว้นะครับ แล้วก็เป็นแบบชั้นสำหรับให้เป็นโซนซักล้าง เพราะว่าจริงๆโซนนี้เขา โครงการเขาทำไว้ให้เป็นโซนซักล้างนะครับนะโซนซัก โซนรีดโซนอะไรต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมด ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นโปรเจกต์ที่ที่เราจะทยอยทำไปเรื่อยๆ ตามกำลังทรัพย์ของเรานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเหมือนที่เก็บของซ่อนอะไรที่มันแบบเป็นของที่มันจะรกบ้านไปพลางๆก่อนนะครับ ครับก็สำหรับคลิป Home tour นะครับบ้าน ของเราวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทำไปได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละอย่างที่ทุกคนเห็น แล้วก็เราก็ยังทยอยนะครับในการที่จะทำส่วนอื่นๆอีกนะครับทั้งในส่วนของห้องครัวอย่างที่บอกแล้วก็ในส่วนของโซนซักล้างด้วยนะครับ อี พี ถัดไปนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากจะพาทุกคนขึ้นไปชมที่ชั้นสองนะครับแต่ว่าเรายังค่อยไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ก็จะทำในส่วนของห้องนอนเล็กกับที่เป็น Master Bedroom ไปแล้วบางส่วนนะครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสก็จะมาฝากทุกๆคนสำหรับท่านไหนนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับบ้านนะครับเกี่ยวกับของตกแต่งหรือว่า ทุกอย่างที่วันนี้เอามาลงไว้นะครับก็เดี๋ยวสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะพยายามตอบให้นะครับว่า มาจากที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับเจอกันอีกทีเป็น อี พี ถัดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านหรือว่าทุกๆเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เราอาจจะพาไปเที่ยวด้วยอะไรด้วยก็ติดตามกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนไปก่อนนะบ๊ายบาย